อ่าโอเค เริ่มเกมครับ Toro ซื้อของเลย support อันแรก อ่าเราโดนแย่งของ support นะครับ โอเค เกือบแล้ว อันแรกอัพมา skill หนึ่งนะครับ เป็น skill stun นะครับ คือสไลด์เข้าไปหา คู่ต่อสู้เนาะ อ่ามากลางก่อนนะครับ ตอนแรกเพื่อช่วยกลางเคลียร์ก่อน สไลด์ปึ๊บ สไลด์ปึ๊บ อ่า ได้เคลียร์ creep เสร็จนะครับ อ้าว แดงโดนครับ ต้องรีบลงไป ต้องรีบลงแดงครับ อ่า คิวครับ คิว อ่า มาช่วยเพื่อนก่อนครับ โอเค สวยขึ้นได้มาต่อต่อ ต่อ อ่า slow ครับ slow skill สองคือ slow อ่า ต่อต่อ อ่า โรยเพื่อนนะครับ เอาค่ะ ตายเลย ลิงมาพอดีครับ ในเมื่อเราตายเราซื้อรองเท้าก่อนเพราะว่าเดี๋ยววิ่งกันไม่ทัน อันดับแรกน่าจะเป็นออก หาช่องเลขเดี๋ยวออกโล่ก่อนแล้วกัน เพื่อ เพิ่มเลือดให้เพื่อนก่อน นะครับ แต่กราฟิกจะแรงไปเดี๋ยวตาหน้าปรับลงดีกว่า โอเคนะครับ เมื่อมาล่าง สิ่งที่เราทำคือป้องกัน carry นะครับ โอเค โอ้ ถอยก่อนเพื่อน ยิงสวนให้ carry นะครับ ต้องใช้คลิปช่วย เพราะว่าไม่แย่งเมื่อกี้ ไม่แย่ง อี เอ็กซ์ พี นะครับ นี่เน้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราสไลด์ สไลด์โดน โดน โอเค ถอยครับ ถอย ทวนไว้เพื่อนจะเพิ่งหนีกลับเลย นี่เรามีปัญหาที่อีกนิดนะครับตอนนี้ เพราะว่าอีกนิด ใครยับเลย อ่า ตีคีป หน้าที่ต่อไปคือดึงมังกรนะครับ อ่า ดึงออกมา ดึงออกมาเพื่อไม่ให้เขาตีง่ายๆ หรือเสียเวลาในการเดินลงมาตี อ่า ต่อไป อ่า อ่า Toro โดนอย่างนี้เอ้ย โจ๊กเกอร์โดนอย่างนี้เราต้อง save ก่อนนะครับ ถอยครับถอย ไม่ไหวโดดออกครับไม่ไหวโดดออกก่อนเพิ่มเลือดอีก อ่าโอเค โอ้นี่โดนจับทั้งชุดเลย ต้องรีบไปล่างครับ เสียเมื่อไหร่ครับตายไปสองแล้ว ยินยากนิดนึง โอเค เลือดเกมนี้ได้อยู่ครับมารวม เราเดินมาที่นี่เพื่อดึงมังกรออกก่อน ตอนนี้แรดได้อันนั้นนะครับ เราต้องไปเคลียร์กลางแทนเพื่อนก่อน อ่ะ ไม่มี ป่ามานะครับเราก็ต้องปล่อยให้ป่าไปเลยต่อไปเป็นรองเท้ากัน ซี ซี หรือกัน skill นั่นเอง เพื่อยืนโซน โซนก่อน ที่จริงอยู่ในนี้น่าจะเยอะนะ อ่าตอนนี้ปัญหาของเราคือ หาเขาจะโถมมานะครับโจ๊กเกอร์ อ่าโถมมาโจ๊กเกอร์นะครับ ตอนนี้เราต้องเรียกแพนด้ามาแล้วเพราะว่าไม่ไหวแล้ว ตัวนี้นะครับ อีกนิดอีกนิดยาวเลย เอาเลยนะครับ ตัวนี้เราต้องพุ่งแล้ว โอเค ตอนนี้แพนด้าเข้าอยู่ โซนไว้ครับโซนไว้โซนไว้ก่อน ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน อีกนิดเป็นปัญหาเราจะออกไกอานะครับ เพราะว่าอีกนิดมันค่อยๆทำมันไม่ได้ทำทีเดียว ฉะนั้นอีกนิดเหรอ เอาโจ๊กเกอร์มาแล้ว อ่ะเรากดเลือดเลยครับ โอเค เดี๋ยวมาให้ โอ้เทลยิงตายอยู่ดี คือว่าคือ Toro ตัวขัดอย่างเดียว ขัดได้ทุกจังหวะนะครับ บอกเพื่อนถอยก่อน จังหวะเสียเยอะมากมังกรไม่มีสกิลละออกก่อน ไอ้อาหารนั่นคือการเวทลิกนะครับตัวนี้ อ่ะส่วนไว้เพื่อนก่อน ปัญหาตัวนี้คือตีจังเลยนะ ถอยมาก่อนมา อ่าโดดเข้าเลยครับตอนนี้เพื่อนมาหมดแล้ว ตาย ตายตายไหมโอเคเราได้ค่านะครับแต่ เพื่อนรอดไปไหม เฮ้ยทุกโอเคนะครับเพื่อนไม่ตาย อีกนี้ได้ค่าไปแล้วปัญหาคือตัวนี้บนเราแตกนะครับ เราต้องไป ดูกลางคณีโจ๊กเกอร์น่าจะเกิดแปดวิ ลงไปก่อน ตันก่อนละอันดับแรก โดนแล้วเหรอ โดนแล้ว เราต้องวิ่งหนีได้ครับ ไปวิ่งหนีก่อนครับตอนนี้ Toro กดเลือดดีมาดี ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย โอ้แม่นไม่ช่วยเลยอ่ะ อ่ะ ในสถานการณ์ตั้งรับเราควร ยืน นำเพื่อนนิดนึงนะครับ ปัญหาเราคือเมจอีกนิดนะครับตอนนี้ เรากันให้ล็อกกี้ไว้ก่อน ล็อกกี้ตายเอา นี่เราเปลี่ยนนะครับกลางเกมแล้ว ถอยสิ เพื่อนไม่ถอยนะครับงั้นเราก็ต้อง ยื้อยุงเพื่อนไว้ก่อน เพื่อนมาอันนั้นอีกเราก็ต้องไปก่อน ตอนนี้วันเดอร์ไล่เรายับเลย อ่า กันส่วนให้เพื่อนไว้ก่อน เป็นบอร์ดเคลื่อนที่ถอย ไม่ไหวต่อไปนี้เรามีลิงครับเราต้องออกสะท้อนหรือว่าเมลออฟเพน เพื่อสะท้อน damage เป็นเวทกลับไป ปัญหาคือตัวนี้ เราไม่มีเลือดแล้วถ้าเราเอานั้นมา โอเคเราต้องอติเลยไปหลังนะครับเพื่อนจะได้ไม่โดน โอเค ตามมาตามมา มีหลังโดนนะครับตัวนี้ เอาครับเอาเอาเอา ถอยเลยถอยเลย ถอยสตันยับยับเลยครับตัวนี้อีกนิด อ้าว เรานานขึ้นมาฟื้นฟูนะครับ อืมเดี๋ยวไอ้ดิโอเค ทีนี้แน่นอนมังกรแน่นอนถอย เอาเปิดดูเลยครับนี่ใครอยู่บ้าง นี่ไอดีแบบเปรี้ยวมาก นี่เรายืนโซนก่อนครับยืนโซนดูก่อน ว่ามีใครที่ไหนบ้าง โจ๊กเกอร์โดนเราต้องเข้าแล้ว ไปกระทืบก่อนไม่งั้นไม่ได้ อ่าเทลยืนอยู่ที่นะครับลิงมา ลิงมาแต่เราช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ เอาวันเดอร์ก็ได้ เอาละลิงจะเอาเหรอ
ทำไมเขาต้องเข้ามาตอนที่เธอบวกกัน
เก็บเช็คใครใส่คีบ ร็อกชิวต่อไป
อุ้ย
ไม่ตัดออกหรอก
ลืมตัว เล่นกับใครอะ
อ่ะ เปิดแมปครับตอนนี้ไอ้ไอ้นี่น่าจะโดนหรือเปล่า แฮปโอเค มันยืนคู่แครี่เลยครับเพื่อ โซนก่อน จับไม่อยู่ ไปกลาง ยืนโซนก่อนหา ลิงให้อยู่ในป่า ตอนนี้ ต้องแตกแตกสาขาก่อนครับ โคตรเทวนั้นมาก โอเค คืออันตีของ Toro คือแยกไฟออกจากกัน ไม่ให้ เขามาวุ่นวายกับเรามากเกินไป เทลเทล อ่าเทล เทลตายนะครับโดนเขาฆ่า เราก็จะตายเหมือนกัน โอ้โดนไอริสไลด์ปาดตายเลย อ่า ลิงนะครับ ลิงอยู่ไหน ไม่ทันลิง เพราะว่า ช้าไป ยิงสวนให้ carry ครับ คือเราต้องโดนก่อน carry ห้ามให้ carry โดนก่อน อะไร อ่า นี่ครับคือโซนไว้ เอออย่าให้เข้า carry แล้ว โอ้ไม่ทัน slow ไปแล้วครับ slow ลิงไปแล้ว ลิงโดนไล่อยู่ตอนนี้ เมื่อกี้สไลด์แล้วนะครับ ไม่ทัน เกิดอาการกระตุกแป๊บหนึ่ง มันกระตุกอย่างนี้เนี่ย ร้อนด้วยโทรศัพท์ ชาร์จได้มั้ง ชาร์จด้วย อัดหน้าจอด้วย เปิดเน็ตด้วย โอ้เลยร้อน โอเค ตอนนี้เรา แบตหกสิบสามโอเคเดี๋ยวถอดแบตออกก่อน ยิงแรงจัง ตอนนี้ไอเทลออกเป็นมูลานะครับ มูลาทั้งสองตัวเลยเพื่อตีผมโดยเฉพาะ งั้นผมก็จะแก้ด้วยการออกเลือดเลย เกาะเราพอแล้วนะครับ เกาะเราแค่นี่พอหกร้อย เขาจะเจาะก็เจาะไป ปกติต้องออกเป็นพันแต่มันช่วยไม่ได้ อ่ะชิบหายแล้ว ลืมดูเพื่อน วิ่งโซนไหมครับ วิ่งโซนไป ลิงเกิดนะครับ ลิงเกิด โอเค กระโดดไป ดักหน้าครับ ต้องเหยียบดักหน้า ไม่งั้นเพื่อนไม่ เขาไม่กระโดด โอเค โอเค เพื่อนจะเอาอะไร เพื่อนจะเอาล่างนะครับ ตัวรูปเหมือนวาดแล้วก็วาดแล้วก็กระสอบทรายเคลื่อนที่นะครับ ไปไหน นะครับ เอาพลังแฝงแรกมาคนนี้แหละ ตัวนี้นะครับ มาป้องกันเกาะ ค่าสถานะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัญหาตัวนี้คือไม่สามารถเอาได้ อันเอานี้ดีกว่า โซนในโจ๊กเกอร์ก่อน นี่เลือดเราขึ้นเป็น พันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ ตอนนี้ เยอะมาก โจ๊กเกอร์ หน้าที่ของเราคือดูแล carry ให้ได้ คนอื่นเข้าไป อ่ะ carry warp กลับครับ อ่ะ ทำท่าเป็น warp ด้วย ถอย แล้วก็ต้องวางพรมแดงนะครับ ว่าเพื่อนกลับยังไง ลิงมาอย่างนี้ถอย ช่วยบ้างถ้าได้ damage เราไม่มีอยู่แล้ว อ่า ตอนนี้คือการออกตามมาคือยากมาก งั้นเราออกล้างดีกว่าไหม อ่ะ โซนไม่ได้แล้วก็ช่วยก่อน อ่ะโซนต่อครับโซนต่อ อ่า จ็อกเกอร์มี skill ป้องกันตัวเองอยู่ ถอยก่อน ถอยก่อน อ่า หลบในป่าดูว่ามีใครไหม อ่ะ หลุดแล้วครับเฮ้ย ถอย ถอย โอเค นี่เราโดน skill แรงมาก เพราะว่าเขาออกอะไรเจาะเราหมดแล้ว มา วิ่งมา ปัญหาตัวนี้คือต้องออกล้างแล้ว เพราะว่าเรายืนไม่ได้ อ่า ดีเดินเร็วมาก ปัญหาคือล็อกชิวนะครับ ออกมาลืมใช้ เมื่อเราใช้นี่ปุ๊บ ให้เรากลับไปซื้ออันนี้สามเดี่ยวก่อน เราจะมีล็อกชิวลืมเลย มา อันที่แรกคือโซนก่อน อ่า เห็นแล้ว เห็นตีแล้ว ทีแล้วจะเอาไม่ได้ อ่ะ พอแล้วครับ ตอนนี้น่าจะเป็นจังหวะที่ดีแล้ว อ่า ชิวตายไปแล้ว ไม่มีใครเข้ากันแล้วด้วย โอเค ถ้าเปิดเพราะว่าเขาติดมังกรแดงนะครับ ไม่ไม่ใช่มังกรแดง ติดมังกรเล็กอยู่ อ่ะ ปัญหาต่อไปคือลิงยังไม่ตาย ล็อกชิวไม่ได้ใช้นะครับ กลับไปซื้อตัวนี้ใหม่ อ่ะเลือกเลือกล็อกชิวไปงั้นเราออกกันเวทดีกว่า ไหนๆก็ได้ไหน เอามากันอีกนิดดีกว่า เมื่อกี้โดนอีกนิดไป โอ้ เจอดีครับ บอร์ดเคลื่อนที่เราก็ต้องเดินดูก่อน เดินในมุมที่แค่ ห่างประมาณอ่าเท่าไหร่ดี สักช่วงหนึ่งครับช่วงประมาณสองคน เราดูด skill หมดแล้วตอนนี้ ไม่ต้องกลับไปนะครับเพราะว่าเรา เพราะเราไม่ได้สู้เลือดเราโหดอยู่แล้วโอ้ เพิ่มไม่ได้นะครับมันเยอะไป ไอ้นี่แบบห้ามาก โอเค ทวนครับทวนก่อน ทวนให้โจ๊กเกอร์ยิงง่ายๆ โจ๊กเกอร์แปะคีบเขาตอนนี้ อ้าวไอรี โอเค ก็ง่ายๆโซนในระยะที่ carry เขายิงได้นั่นแหละ อ่าเกมนี้คือโจ๊กเกอร์ก็แก้ ลิงพอสมควรเพราะว่า อ่าอันนี้คือเราแบบหมั่นไส้นะครับเราต้องเข้าก่อนเลย การล่อลวงให้โจ๊กเกอร์เอาป้อมนะครับเขาตีเราเลยไม่เป็นไรโจ๊กเกอร์ตีป้อมอยู่ โอเค ชนะนะครับ โอ้ โชคดีด้วยเราได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับตอนนี้ เอ็ม วี พี ด้วย อ่า สรุปการเล่น Toro นะครับคือหนึ่งเราต้อง support เขาให้ได้โดยการ support เพื่อนทุกคนโดยเฉพาะ carry ห้ามไม่ให้เขาตายนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับปิ้ว